สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับก็สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็จะมาแนะนำแนวทาง ลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่สี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาลุ้นกันดูคุณผู้ชมงวดนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่างวดที่แล้วนั้น ได้แค่ใกล้เคียงนะครับสูตรเดินแค่ สูตรแรกสูตรเดียวส่วนสูตรที่สองที่ผมใช้ในงวดที่แล้วมันไม่มาให้นะครับก็ งวดนี้ผมก็เลยปรับสูตร สูตรที่สองนี้ สูตรเก่านั้นทิ้งนะครับเอาเฉพาะสูตรสูตรแรกที่มันเดิน แล้วก็มาจับกับสูตรชุดใหม่ก็คือสูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามจับคู่กับสาม ห้า หกก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง ห้าและสอง หกนะครับสาม สาม สาม ห้า สาม หกโครงสร้างก็ยังเป็นเก้าชุด ก็คือสูตรชุดนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอ่าที่ผมใช้ในงวดวันศุกร์นะครับ งวดวันศุกร์นั้นผมใช้สูตรนี้ ผมเอา สูตรที่ผมให้เข้าในงวดที่ออกหนึ่งสี่นะครับในชุดงวดที่ออกหนึ่งสี่นั้นผมให้ อ่าผมใช้สูตรชุดนี้นะแล้วมันเข้านะครับงวดออกสามแปดห้าหนึ่งนี้ผมก็เลยใช้สูตรเก่า ใช้สูตรเก่าต่อเนื่องแต่ว่ามันมาแค่สูตรแรกนะครับก็คือสูตรนี้ เข้าที่เลขห้า แต่ว่าสูตรนี้มันไม่ผ่านให้นะครับมันได้ศูนย์ สอง สี่ ก็ได้แค่ใกล้เคียงก็คือห้า หนึ่งอ่าห้า ศูนย์กับห้า สอง มันออกห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะ งวดนี้มันจะเป็นตัวไหนนะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะไปในแบบ เฉียวเฉียดเฉียวเฉียดนะครับ อาสูตรนี้ยังเป็นสูตรเดิมแต่ถ้าใครจะเอาสูตรนี้นะก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่จับให้ละ งวดนี้สูตรเก่ากับสูตรใหม่จับคู่ชุดกันสูตรเก่าหลักพันอ่าหลักหมื่นหลักพันบวกเก้านะครับสูตรใหม่หลักหมื่นสามครั้งหลักสิบบนหน่วยบน ถ้าเราอ่าลองไล่ย้อนสถิติดูมันก็จะอ่าชุดห้าหนึ่งนะครับเข้าชุดหนึ่งสี่เข้าตรงๆชุดห้าหนึ่งเข้าตรงๆ ชุดศูนย์สอง อ่าชุดหกสองนะครับ ชุด อ่าอันนี้ผมวงกลมผิดนะครับต้องเป็นแปดเก้า นะ ชุดแปดเก้า ชุดเจ็ดศูนย์ อ่าออกศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดเจ็ดเก้าแล้วก็งวดนี้งวดแรกที่สูตรชุดนี้เดินก็คือ เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับเก้าหนึ่งออกหนึ่งเก้า เก้าแปดออกแปดเก้า งวดนี้หนึ่ง สอง สามจับคู่กับสาม ห้า หก แล้วก็ชุดนี้ผมใช้สูตรตัดแล้วนะเอาสูตรเลขเด่น ที่ใช้ในงวดที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะก็เอามาตัดมันจะมีหนึ่ง สามกับสอง สามเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกัน เพราะว่าผมมีอีกหลายสูตรอยู่ที่จะมาแจกคุณผู้ชมนะเลขสูตรเลขเด่นสองตัวด้วยนะครับเลขเด่นสองตัวนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูสูตรที่ผมเอามาตัดก่อนนะครับก็คือ ใช้สูตรนี้เป็นสูตรเลขเด่นสามตัวหลักพันหลักร้อยหลักหน่วยบวกหนึ่งงวดนี้สาม สี่ ห้านะครับ งวดที่แล้วเข้าที่เลขห้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดก็มาทั้งบนทั้งล่างมันจะเดินงวดแรกก็คือแปด อ่าเก้า หก เก้า สอง แล้วก็สูตรชุดนี้ชุดหนึ่งหลักพันสิบหน่วยบนนะครับ วันนี้ศูนย์ หนึ่ง สองงวดที่แล้ว ห้า หนึ่งเข้าที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สี่เข้าที่เลขหนึ่งนะครับห้า เจ็ดก็มาทั้งบนทั้งล่างศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เข้าที่เลขสอง หก สอง ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่งร้อย สิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยบวกเก้าวันนี้สาม สี่ ห้างวดที่แล้วเข้าที่เลขหนึ่งนะครับก็จะเดินตั้งแต่งวดที่ออกเก้า หก เก้า สองเหมือนกัน ก็ลองแคปหน้าจอแล้วไปวิเคราะห์ตามได้นะแล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ใช้หลักพันบวกเก้านะครับงวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่าง วันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่าง ห้า หนึ่งเข้าที่ล่างนะครับ มันจะมีสองชุดอย่างที่ผมบอกนะครับหนึ่ง สามกับสอง สามไม่โดนตัดซะเลยนะ ในเก้าชุดนี้นะครับ แล้วก็สูตรเลขเด่นสองตัว ใครชอบเลขเด่นสองตัว ผมมีสูตรเก่าอยู่สองสูตรที่ผมลงให้ในงวดที่แล้วนะครับก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยเป็นสูตรเก่าสูตรที่หนึ่งงวดที่แล้วเข้าที่เลขห้านะครับสูตรที่สองเข้าที่เลขสามแต่ว่าไปคนละทางกันนะ อันหนึงเป็นบนอันหนึงเป็นล่างแล้วก็สูตรที่สามกับสูตรที่สี่เนี่ยเป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้จะเป็นสาม สี่ สอง สาม หนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ สถิติผมตัดมาแค่งวดออก สองเก้าแปดเก้านะครับ อยู่ประมาณ หกงวดนะ ถ้าไล่สถิติย้อนมันก็จะเข้าสองตัวห้า หนึ่งนะครับ อ่าสี่ หนึ่งอ่าหนึ่ง สี่ แล้วก็ ห้า หนึ่งก็เข้า แต่ว่าตัวนี้จะไปที่เลขบนเจ็ด เจ็ด แล้วก็งวดที่ออกศูนย์ สอง ศูนย์สอง นี้ก็จะมีทั้ง สี่สูตรนะครับสองศูนย์แล้วก็งวดออกหกสอง มีงวดออกสองเก้า อันนี้ก็เข้าที่ชุดสองเก้า ถ้าว่ากันหกงวดนะมันก็ เอามาไขว้กันมันก็เข้าตลอดนะครับเข้าทุก ทุกงวดนะงวดนี้คุณผู้ชมก็ลองไขว้ดูนะครับถ้าชอบในในแนวทางนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรนะครับ สูตรทั้งสี่สูตร สูตรที่ได้สามสี่ วิธีคำนวณตามนี้เลยนะครับหลักพันหลักร้อยหลักหน่วยบวกหนึ่งนะ วันนี้จะเป็นสามกับสี่ แล้วก็สูตรเก่าสูตรนี้งวดที่แล้วเป็นสามกับสี่งวดนี้เป็นสองกับสามหลักพันบวกเก้านะครับ สูตรที่ สามที่ได้หนึ่งสอง หมื่นหน่วยบนสองครั้งนะครับ หมื่นหน่วยบนสองครั้ง แต่ว่ามีงวดออกเจ็ดแปดเนี่ยที่มันไม่เข้ากันกับชุด อีกสองสูตรนะครับแล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง ร้อยสิบหน่วยบนบวกเก้าวันนี้จะเป็นสามกับสี่ อ่ะตามนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูชุดเน้นชุดเต็งที่ผมให้นะครับชุดเน้นชุดเต็งที่ให้ชุดเด่น ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ผมให้ชุด เด่นเลขเด่นนะครับผมให้ไปที่ สองอ่าสามกับสอง สามกับสอง ชุดเน้นจะเป็นสอง สาม หนึ่ง สามแล้วก็สาม สาม อ่าชุดรองก็จะตามนี้นะครับนะ แล้วก็ชุดกันผมดึง ดึงมาอีกสองตัวแต่ว่าผมให้เน้นชุด ในเก้าชุดนี้นะครับผมว่าในเก้าชุดนี้มันน่าจะผ่านได้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ <laughs> อ่าสามตัว สี่ สี่สองสามหนึ่งสองสามสี่ตัวมีหนึ่งสี่สองสาม เด่นระหว่างสองกับสามเนี่ย ใครชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะครับ ผมชอบเลขสาม มาลุ้นกันที่เลขสามงวดนี้นะ เน้นหนึ่งอ่าสองสามกับหนึ่งสามนี่แหละ ระวังเบิ้ลไว้ด้วยก็แล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่า มัน สองงวดสามงวดมันจะมาทีหนึ่งนะครับเลขเบิ้ลนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่า มันจะใน เจ็ดแปดงวดเนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็ข้ามมาสองงวดก็จะเป็นสามสาม แล้วข้ามมาแค่งวดเดียวก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็ มีสองงวดนี้ยังไม่เบิ้ลนะ ผมว่ามันลาวนี่มันชอบเบิ้ลบ่อยนะ ก็ยังไงก็ระวังเบิ้ลไว้ด้วยสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน โอเคคุณผู้ชมสองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ มาอ่าสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับมาลุ้นกันว่า อ่างวดนี้สูตรจะผ่านไม่ผ่าน งวดนี้สูตรจะเป็นยังไงนะครับว่ากันตามสูตรตามสถิติก็แล้วกัน ผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม